Yeah, over there.
Yep.
Not there.
เอา
Yeah, this one vegetable, this one here.
อันนี้ผักแพว ผักแพว
Not have too much here. Not same money.
Not same money yet exactly. มันคืออะไร สลัด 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 มันคือสลัด นี่สลัดเถาะ คืออะไร Spinach. อันกะหล่ำ กะหล่ำสีม่วง ปลูกตอนนี้มันสิห่อบ่วะ ต้นเดียวนะ อ๋อ อันนี้ผักกาดดอกสีขาวนะ อันนี้กินบ่เป็น มันบ่หลาย อันนี้สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นะ
Strawberry.
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ ฉันก็คิดเธอจริงๆ
Broccoli.
I want to buy บ่
Oh, buy it.
$7 พุ่นนะ
Each one.
Yes, one is.
Fucking dead. $7 each one. That's crazy.
อันนี้เด้ โอ้ มันก็ต้นกำแพงโพด แพงนะ นี่ ซื้อเขากินง่ายกว่า อยู่ปลูกเดี๋ยวก็เพี้ยลง บรอกโคลี แคบเบจ แคบเบจ กะหล่ำ อันนี้กะหล่ำ กะหล่ำนะ เฮาเอาไปอนุบาลเอา กะหล่ำนะทุกคน ซื้อเขากินง่ายกว่า ปลูกก็ได้ความภูมิใจแหละ Cabbage a bigger วะ
Yeah, cabbage grow this big.
Buy $1, $2 the market.
Huh?
Buy from the market better. ไปกินโลด บ่เอา บ่เอาดอก เบิ่งซื่อๆ เนาะ อีหยังเนี่ย เลมอน
It's not lemon, lemon, it's different type of lemon.
Yes, I know. I don't know what is that. เออ นี่ดอกไม้ โอ้ หลาย ดอกไม้นะ